ของแถมล้นๆนะครับฟรีประกันภัย1ปีเต็มนะฮะฟรีบัตรเติมมันค่า 2,000 บาทฟรีเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเป็นถ่ายของเหลวให้แล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้มาพบกับเซลล์อ๊อฟเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่บริษัทธนาเดชออโต้วันนี้นะอยู่ข้างหลังผมนะครับวันนี้ผมมีรถมารีวิว1คันแล้วก็เอาโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะครับสำหรับ Isuzu All New Highlander ตัวนี้นะครับนะตัวพิเศษฉลอง 99 ปี Isuzu เรียกว่าตัวท็อปสุดเลยนะครับนะเอามาทำโปรโมชั่นให้กับพี่ๆน้องที่สนใจรถกระบะแคปแบบนี้นะครับสีสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้นะรถปี 2015 นะครับราคาอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นนะครับ 479,000 บาทนะครับปกติคันนี้ป้ายแดงมี 900,000 กว่าแน่นอนนะครับวันนี้เอาไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ 479,000 บาทนะครับของแถมล้นๆนะครับฟรีประกันภัย1ปีเต็มนะฮะฟรีบัตรเติมมันค่า 2,000 บาทฟรีเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเป็นถ่ายของเหลวให้แล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับใช้เงินรถเพียง 99 บาทเท่านั้นและก็ที่สำคัญออกในทุกอาชีพนะมาดูกันดีกว่าคันนี้นะครับมีความเดิมๆอะไรกันบ้างนะครับตั้งแต่ชุดล้อนะครับของเราชุดล้อเป็นชุดล้อแม็กเดิมๆยางใหม่ๆนะครับบันไดข้างมาครบเลยนะบันไดข้างมาครบนะครับตัวนี้ติดรถมาเลยนะครับนะแล้วก็นะครับมีตัวครอบกระบะตัวนี้ก็เป็นตัวเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับด้านท้ายก็มาดูนะครับตัวนี้รถสวยมากนะครับตัวนี้ออปชั่นมาเต็มนะครับมีกล้องหลังนะมีกล้องหลังนะครับบันไดท้ายมาครบเลยนะครับโลโก้อีซูต่างๆอยู่ครบทั้งหมดนะครับรถสวยสีเดิมๆจากโรงงานนะครับมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันดีกว่านะครับตัวนี้เป็นตัวเปิดแคปได้ นะตัวนี้เป็นตัวเปิดแคปได้เดี๋ยวเปิดด้านนี้ก่อน มาดูกันเลยกว้างๆนะครับรถราคา 400,000 กว่าบาทแล้วได้ตัวท็อปไปด้วยนะครับนะเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับซ้ายขวาปรับได้หมดเลยนะครับซ้ายขวาปรับตัวเป็นเบาะหนังด้วยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัย power นะพวงมาลัย power มี multifunction ด้วยนะครับครบเลยนะครับเกียร์ตัวนี้นะฮะจะเป็น5 speed นะครับ ตัวหน้าจอนะครับเป็นของ Kenwood นะครับวิทยุ CD MP3 นะฮะตัวนี้ใช้งานได้ปกติทุกจุดเลยแอร์ช่ำๆนะครับบอกเลยว่าตัวท็อปตัวนี้ถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะครับไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับตัวนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมฝาครอบเครื่องเดิมนะฮะน็อตคาหน้าเดิมๆทุกจุดนะฮะสังเกตแผ่นเพจนะครับ นะแผ่นเพจเดิมๆเลยนะครับใครที่สนใจรถกระบะสวยๆแบบนี้นะครับนะน่าใช้แบบนี้นะครับติดต่อสอบถามได้เลยที่บริษัทธนาเดชออโต้นะครับสาขาโคราชนะเบอร์โทร 0800185014 นะครับหรือนะครับทักมาในเพจบริษัทธนาเดชออโต้ได้เลยนะครับใครสนใจกระบะตัวนี้นะครับสอบถามไปเลยไปวัยรุ่น
For another time.